อืม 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 น่าชม เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวก่อน ดูซิวันนี้จะทำอะไรกิน ทำเมี่ยงปลาทูสวัสดีครับ วันนี้จะทำเมี่ยงปลาทูกิน กับยาย กับน้อง ก่อนอื่นมาต้มนี้ก่อนเอาหัวถึกๆ เดี๋ยวก่อนอื่นจะมาทำนี้ก่อน
ต้องให้ฉันนะ
เดี๋ยวยายจะต้มนี้ให้
ไม่ต้องให้ฉันนะ
ยาย เส้นขนมจีน เมี่ยงปลาทูนะ แต่ต้มนี้ก่อนเส้นขนมจีน ที่นี่นะ มาเลเขาใช้นี่ ขนมจีนแห้งสำเร็จรูปเลยเนี่ย ขนมจีนแห้งต้ม กี่นาทีอะยาย15 นาทีก็ได้แล้วมั้งเนาะ ประมาณ15 นาทีอะต้มอะเนี่ยขนมจีน
เสร็จแล้ว
ง่ายๆเลย ไม่ต้องนี้เลย ไม่ต้องทำเหมือนสมัยก่อนนะที่จะต้องแบบ แช่ข้าวแช่อะไรไว้โอ้กว่าจะได้กิน มียุคสมัยใหม่ เขามีแบบสำเร็จเลย แค่ต้มน้ำร้อนก็ได้ละ ก็มีอะไร ปลาทูนี่ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่กระทะมันลงไป ถ้าได้ยินเสียงเนอเนอร์ไม่ต้องแปลกใจนะ ยายเป็นคนกาญจนบุรีจ้า คืออยู่กับยายนานก็จะเนอไปกับเขาแล้วเนี่ย ยายมาอยู่นี่กี่ปีละ
4 ปีแล้ว
4 ปีแล้วยายมาจาก กาญจนบุรีมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
Wow.
เป็นแม่ครัวอยู่ที่นี่ ที่นี่ทำอาหารไทยขายด้วยอะค่ะ แต่ตอนนี้ช่วงโควิดก็ ไม่รู้จะขายให้ใครละ ยายก็เลยต้องมาอยู่ที่บ้านก่อนไม่ได้อยู่ที่ร้าน นี่ดูปลาทู ปลาทูเราตัวเบ้อเร่อเลยจ้าทำเองค่ะ ยายทำเองเลยจ้า ถ้ารอของมาจากไทยนะ นานอะ เพราะตอนนี้ก็เข้าไม่ได้ด่านอะ ด่านปิด ผักสลัดเอาไว้กินกับเมี่ยง นี่เลย เตรียมนี่ผักสดๆเลยออร์แกนิก เนี่ย กินผักเนี่ยดีต่อสุขภาพ เตรียมเครื่องนี้ก่อน จะตำนี้ก่อนตำน้ำพริกน้ำจิ้ม เมี่ยง พริกมะนาวรากผักชี เดี๋ยวให้ยายทอดปลาทู เดี๋ยวตำจิ้มก่อน
ใส่รากผักชีกับกระเทียมนะคะ ลงไปก่อนตำพอละเอียดหรือให้ละเอียดหรือว่าหยาบพอหยาบก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ พริกขี้หนูลงไปค่ะ พริกขี้หนูสีแดงกับสีเขียว ก็ให้มันมีสีสันนิดนึงเนาะตำให้ละเอียดหรือพอหยาบเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตักออกมา แล้วก็ปรุงรสมะนาว ใส่น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ
เสร็จแล้ว ตำเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แค่เดียว ถ้าใครชอบแบบกินแบบใส่ถั่ว ป่นเนาะยายเนาะ ถั่วลิสงป่นก็ได้ใส่ลงไปก็ได้ น้ำจิ้ม เมี่ยงเสร็จละน้ำจิ้ม จีนจ้าต้มเสร็จแล้วนี่ เส้นมันก็อย่างนี้เอามือจับเลยนะนี่ ไงล่ะ ไงล่ะ เหมือนขนมจีนสดเลยไหมเสร็จแล้วค่ะเมี่ยงปลาทู ทำหมูยอมาด้วยนี่หมูยอ เอามากินกับน้ำจิ้มเมี่ยง ปลาทูกับหมูยอเอาแค่นี้พอ ขนมจีน ผักมีประโยชน์นะจ๊ะ มีประโยชน์ต่อระบบขับถ่าย กินผักเยอะๆจะได้ไม่อ้วน แต่มีคนบอกว่า พวกสัตว์ที่มันกินผักอ่ะทำไมมันอ้วนก็มี นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ด ทำเองนะคะ ก็บอกให้ ช้อนก่อน มา กินเมี่ยงปลาทูกัน ใส่ผักเลย ใช้มือนะอย่าว่ากันนะ จริงๆอ่ะใช้ช้อนก็ได้ แต่นี้แหละมันได้อรรถรสไงใช้มืออ่ะ ใช้มือมันก็ได้อรรถรสในการกินไง ใส่น้ำจิ้มเข้าไป บับเขาค่ะ ทำไมลูก อร่อยผม เราม้วนขนมจีนตามไป เหมือนมีเสียงมนุษย์น้อยมา ไม่ว่ากันหรอกใช้มือนี่แหละบ้านๆกินไป ยายมา อร่อย อยากกินกันสิ มองแล้วน้ำลายไหลตามมาสิ เขือเทศ ถ้าใครอยากรู้ทำไมนัดมาอยู่ที่นี่ได้ที่มาเลได้ ก็ถามกันเข้ามา เม้นกันเข้ามาอยากรู้อะไรอ่ะเม้นมา ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ แล้วเธอมาเป็นสะใภ้จีนเนี่ยเป็นยังไง ง่ายเลยมันไม่ง่ายเลยที่จะมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ที่นี่ตามลำพัง เมื่อก่อนก็มีเพื่อนอยู่ที่นี่อะค่ะมาทำงานที่นี่ด้วยกันแต่ตอนนี้เพื่อนก็ไปแล้ว เราก็มีลูกมีสามีอยู่ที่นี่ ใครอยากรู้ก็ถามสอบถามได้นะคะ อยู่นี้ก็ไม่มีเพื่อนหรอก เหงาใช่ดีนะที่มี ลูก ก็มีแม่ครัวเป็นคนไทย ก็ยังได้คุยได้อะไรกัน มา มีใครรู้มั่งบอกหน่อยสิ ใครมีสามีที่ติดเกมมั่ง ใครมีวิธีบ้าง ให้เลิกเกมให้เล่นเกมน้อยลงเนี่ย ใครมีวิธีมาบอกหน่อยนะ สามีเนี่ยติดเกมหนักมาก เมาส์ผัวหลังบ้าน ใครมีเรื่องมาเมาส์มาแชร์กันนะสามีติดเกมเนี่ย ใครมีเรื่องเล่าเรื่องเมาส์อะไรมาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ ประสบการณ์คนอยู่ต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟัง ถ้าใครอยากรู้ การเป็นอยู่ ที่มาเลเซีย คลิปนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วย ช่อง